ถ้าคุณแต่งงานมา สี่สิบ ปีแล้ว แต่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าควรจะสัมผัสภรรยาของคุณที่ไหน และอย่างไรคุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะคะที่จริงแล้วผู้ชายจำนวนมากในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้กระทั่ง แปดสิบ ปียังคงทำผิดพลาดอยู่ไม่ใช่ เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจไม่ใช่ เพราะพวกเขาไม่พยายามแต่เป็น เพราะไม่เคยมีใครสอนพวกเขาว่าร่างกายของผู้หญิงต้องการอะไรอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทั้งคู่เริ่มมีอายุมากขึ้นดิฉันแพทย์หญิงรัชดาพรเริงยินดีค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะและเป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์หลายปีในการช่วยให้ผู้ชายเข้าใจเรื่องสุขภาพทางเพศความใกล้ชิดและกระบวนการของความสูงวัยดิฉันได้ทำงานกับคู่รักหลายพันคู่หลายคู่เคยคิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขาได้ผ่านพ้นไปแล้วจนกระทั่งพวกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้ ตอนนี้นี่คือส่วนที่อาจจะทำให้คุณประหลาดใจจากงานวิจัยชี้ ข้อในใหม่ล่าสุดจุดที่คุณเคยถูกสอนให้ความสำคัญเช่นคลิตอริสอาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของรายการอีกต่อไปและที่สำคัญกว่านั้นมีบางบริเวณที่ผู้หญิงส่วนใหญ่หวังว่าคุณจะหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะไม่ชอบแต่เป็นเพราะจุดเหล่านั้นอาจจะไวต่อความรู้สึกมากเกินไปทำให้เจ็บปวดหรือแค่ไม่รู้สึกดีอีกต่อไปในวิดีโอนี้ดิฉันจะแจกแจงให้เห็นชัดๆถึงสามจุดที่ผู้หญิงวัยห้าสิบปีขึ้นไปต้องการให้ถูกสัมผัสและสามจุดที่พวกเขาไม่ต้องการและที่สำคัญกว่านั้นดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าจะใช้ความรู้นี้เพื่อสร้างความไว้วางใจความผูกพันและแม้กระทั่งความตื่นเต้นในห้องนอนได้อย่างไรไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม ดังนั้นอยู่กับดิฉันก่อนนะคะเพราะอีกสักครู่ดิฉันจะเปิดเผยบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดบริเวณที่ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าเป็นจุดกระตุ้นแต่ผู้หญิงกลับแอบหวั่นใจคุณคงไม่อยากพลาดเรื่องนั้นก่อน ที่เราจะลงลึกไปกว่านี้หากหัวข้อนี้มีความสำคัญกับคุณและคุณต้องการคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและอิงจากงานวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความใกล้ชิดความสูงวัยและความผูกพันโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องความคิดเห็นหากไม่โปรดพิมพ์เลขศูนย์ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดิฉันทำวิดีโอเหล่านี้ให้ดีขึ้นเพื่อคุณค่ะเอาล่ะค่ะเรามาเข้าเรื่องที่คุณอยากรู้กันเลยดีกว่าจากงานวิจัยล่าสุดที่ศึกษาผู้หญิงหลายร้อยคนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนขึ้นไป ตอนนี้เรามีภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าผู้หญิงต้องการให้ถูกสัมผัสที่ไหนจริงๆไม่ใช่แค่ในทางกายภาพแต่ในแบบที่ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยได้รับการยอมรับและเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นนี่คือสามอันดับแรกที่ผู้หญิงชอบไป ข้อถูกสัมผัสและทำไมบริเวณเหล่านี้จึงสำคัญกว่าที่คุณคิดโดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ด้วยกัน หนึ่ง ปากช่องคลอด เรื่องนี้อาจทำให้ผู้ชายหลายคนประหลาดใจแต่สำหรับผู้หญิงจำนวนนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะเมื่อพวกเธอมีอายุมากขึ้นปากช่องคลอดเป็นหนึ่งในบริเวณที่ตอบสนองทางอารมณ์และร่างกายได้รุนแรงที่สุดในร่างกายของพวกเธอ มันไม่ใช่เรื่องของการสอดใส่ที่ลึกหรือรุนแรงแต่มันคือการมีอยู่ตรงนั้นความอดทนและการสัมผัสที่อ่อนโยนในที่ที่ต้องอาศัยทั้งความเปราะบางและความไว้วางใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้พูดคุยกับผู้หญิงหลายคนพวกเธอเล่าว่าบริเวณนี้โดยเฉพาะเมื่อได้รับการสัมผัสอย่างใส่ใจทำให้พวกเธอรู้สึกว่าได้รับการมองเห็นปลอดภัยและเป็นที่ปรารถนาในแบบที่ไม่มีการสัมผัสอื่นใดทำได้มันเป็นธรณีประตูทั้งในความหมายตรงตัวและโดยในที่ซึ่งความผูกพันเริ่มต้นขึ้น และสำหรับผู้หญิงในวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเคยผ่านการคลอดบุตรวัยหมดประจำเดือนหรือหัตถการทางการแพทย์บริเวณนี้เก็บความทอน จำทางอารมณ์ที่รุนแรงไว้เมื่อถูกสัมผัสเร็วหรือแรงเกินไปอาจให้ความรู้สึกเหมือนถูกล่วงล้ำแต่เมื่อได้รับการสัมผัสด้วยความอบอุ่นช้าๆและใส่ใจมันสามารถปลุกการตอบสนองที่ใกล้ชิดอย่างลึกซึ้งได้ ลองคิดว่ามันไม่ใช่ประตูสู่สิ่งอื่นแต่เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การใส่ใจในตัวเองการลูบเป็นวงกลมเบาๆการกดนุ่มๆด้วยฝ่ามือหรือนิ้วประกอบกับการสบตาหรือคำพูดที่รักใคร่สามารถทำให้ช่วงเวลานี้มีความหมายและไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องกลไก ผู้ชายหลายคนคิดว่าความหลงใหลอยู่ที่ความรวดเร็วและเร่งรีบแต่สิ่งที่ผู้หญิงมักจะปรารถนาโดยเฉพาะในวัยหลังๆคือความใกล้ชิดที่สื่อว่าผมอยู่ที่นี่กับคุณนะผมไม่รีบร้อนมันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคแต่มันเป็นเรื่องของความตั้งใจการสัมผัสที่นี่เมื่อทำด้วยความอดทนสามารถรู้สึกเหมือนเป็นคำเชิญมากกว่าความคาดหวัง นั่นเปลี่ยนแปลงทุกอย่างและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นบริเวณถัดไปที่ผู้หญิงชอบ ให้ถูกสัมผัสเป็นที่ที่ผู้ชายส่วนใหญ่แทบไม่เคยนึกถึงแต่มันกลับมีความรู้สึกที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นว่าที่ไหนและทำไมมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจคู่ของคุณไปตลอดกาล สอง บริเวณรอบรูเปิดท่อปัสสาวะ ตอนนี้จุดต่อไปนี้แทบจะถูกมองข้ามเสมอไม่ใช่เพราะความประมาทแต่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันสำคัญเพียงใดบริเวณรอบรูเปิดท่อปัสสาวะซึ่งอยู่เหนือปากช่องคลอดและใต้คลิตอริสเป็นพื้นที่เล็กๆและละเอียดอ่อนที่เก็บความไวต่อความรู้สึกไว้มากกว่าที่ผู้ชายหลายคนจินตนาการ มันไม่ค่อยถูกพูดถึงแม้แต่ในแวดวงการแพทย์แต่ผู้หญิงจำนวนมากอธิบายว่ามันเป็นแหล่งของความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังดิฉันจำคนแค่คนหนึ่งได้เป็นผู้หญิงวัยปลายหกสิบเธอบอกดิฉันด้วยรอยยิ้มเงียบๆว่ามันไม่ใช่ที่ที่ฉันคิดจะพูดถึงนะคะ แต่ตอนที่สามีสัมผัสตรงนั้นเบาๆอย่างอดทน มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าไม่ใช่ดอกไม้ไฟนะคะแต่เป็นกระแสไฟ ห้าอ่อนๆที่คงอยู่ข้างในคำพูดนั้นตราตรึงใจดิฉันและเป็นสิ่งที่ดิฉันได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่นั้นมา บริเวณนี้ตอบสนองได้ดีที่สุดต่อการสัมผัสที่เบาดุจขนนกไม่ใช่เรื่องของแรงกดหรือการเสียดสีที่จริงแล้วยิ่งน้อยยิ่งดีการใช้ปลายนิ้วของคุณหรือแม้กระทั่งแค่มืออุ่นๆวางเบาๆใกล้ๆบริเวณนี้ก็สามารถสร้างความใกล้ชิดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผิวหนังบริเวณนี้บางเส้นประสาทอยู่ใกล้และสำหรับผู้หญิงหลายคนการกระตุ้นตรงนี้ผสมผสานความสุขทางกายเข้ากับความรู้สึกของการได้รับการใส่ใจอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะสำหรับคู่รักสูงวัยที่ร่างกายอาจจะไวต่อความรู้สึกมากขึ้นหรือที่ซึ่งภาวะช่องคลอดแห้งเป็นปัญหาการสำรวจอย่างช้าๆและตั้งใจแบบนี้สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นวิธีพูดว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสิ่งที่เห็นได้ชัดเท่านั้น ผมอยู่ที่นี่เพื่อคุณเพื่อทั้งหมดของคุณและบ่อยครั้งที่สถานที่ที่ถูกมองข้ามเอ หลานนี้เองที่ช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกมีค่ามากที่สุดแต่เรายังไม่จบนะคะยังมีอีกที่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อยซึ่งมีความสำคัญทางอารมณ์เกินกว่าที่คุณจะคาดคิดมันไม่ได้เป็นเพียงแหล่งของความสุขสำหรับผู้หญิงหลายคนแต่ยังเป็นที่ที่ความไว้วางใจสถิตอยู่เราไปดูกันต่อเลยค่ะ สาม ผนังช่องคลอดด้านหน้าส่วนบนหรือที่รู้จักกันในชื่อ G Spot บริเวณสุดท้ายนี้อาจจะหาไม่ง่ายเสมอไปแต่เมื่อเข้าถึงด้วยความใส่ใจมันสามารถสร้างความเชื่อมโยงที่ทั้งเป็นกายภาพและลึกซึ้งทางอารมณ์ได้ผนังช่องคลอดโดยเฉพาะส่วนบนด้านหน้าหรือที่มักเรียกกันว่า G Spot ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกสำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระยะยาวมันคือเรื่องของความไว้วางใจคือการได้รับการสัมผัสในแบบที่ตั้งใจใส่ใจและปลอดภัย ดิฉันจำคู่สามีภรรยาวัยเจ็ดสิบคู่หนึ่งที่มาพบดิฉันได้พวกเขาสงสัยว่าไฟรักได้มอดดับไปตลอดกาลหรือไม่เมื่อเราพูดคุยกันณถึงเรื่องความใกล้ชิดทางกายภรรยายอมรับว่าเธอไม่เคยชอบการเคลื่อนไหวที่ลึกหรือเร็วสิ่งที่เธอปรารถนาเธอบอกว่าคือแรงกดที่ช้าและสม่ำเสมอบนผนังด้านในนั้นแรงกดที่ทำให้เธอรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจมันไม่ใช่ดอกไม้ไฟเธอบอกดิฉันมันคือคลื่นความอบอุ่นที่เริ่มต้นจากระลอกคลื่นเล็กๆและเติมเต็มไปทั้งห้อง ผนังด้านหน้าส่วนนั้นซึ่งอยู่ลึกเข้าไปเพียงหนึ่งหรือสองนิ้วและหันขึ้นไปทางหน้าท้องตอบสนองได้ดีที่สุดต่อแรงกดที่เป็นจังหวะและนุ่มนวลไม่ใช่การกระแทกมันไม่ใช่การไล่ตามความรู้สึกแต่เป็นการสร้างความรู้สึกของการมีอยู่ทางอารมณ์สำหรับคู่รักสูงวัยที่อาจมีข้อจำกัดทางกายภาพหรือปัญหาสุขภาพความใกล้ชิดแบบนี้สามารถให้ความรู้สึกที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น มันสื่อว่าผมรู้จักร่างกายของคุณตอนนี้และผมยังคงเรียนรู้มันด้วยความรักผู้ชายมักจะถามดิฉันว่าผมจะรู้ได้อย่างไรว่าเจอแล้วคำตอบของดิฉันง่ายมากค่ะคุณจะ พารู้ได้จากลมหายใจของเธอจากร่างกายของเธอที่ผ่อนคลายลงจากวิธีที่เธอขยับเข้ามาใกล้แทนที่จะผลักออกไปมันอยู่ในความเงียบไม่ใช่ในเสียง แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนจุดสนใจกันบ้างเพราะเช่นเดียวกับที่มีที่ที่ยินดีต้อนรับการสัมผัสก็มีที่ที่เงียบงันบางครั้งก็เจ็บปวดที่ไม่ต้อนรับและการรู้ความแตกต่างนั้นการรู้ว่าที่ไหนไม่ควรไปอาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจที่ลึกซึ้งที่สุดจากเธอเรามาพูดถึงเรื่องเหล่านั้นกันต่อค่ะ ตอนนี้เมื่อเราได้สำรวจสถานที่ที่ผู้หญิงต้องการให้สัมผัสที่ที่เชื้อเชิญความใกล้ชิดความสบายใจและความผูกพันแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันที่จะเข้าใจอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวเพราะความจริงก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนก็ยังมีบางส่วนในร่างกายของผู้หญิงที่อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจความตึงเครียดหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดทางอารมณ์ได้เมื่อถูกสัมผัสผิดวิธีหรือไม่ได้รับเช เอีย และบ่อยครั้งนี่ไม่ใช่ที่ที่ผู้ชายคาดคิดที่จริงแล้วบางแห่งเป็นบริเวณที่หลายคนคิดว่าได้รับการต้อนรับเสมอแต่ความจริงโดยเฉพาะเมื่อผู้หญิงมีอายุมากขึ้นและร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนั้นซับซ้อนกว่ามาก ดังนั้นเรามาดูสามแห่งที่ผู้หญิงมักไม่ต้องการให้ถูกสัมผัสมากที่สุดและทำไมการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นจึงสามารถทำให้คุณสองคนใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าที่เคย หนึ่ง ทวารหนัก นี่เป็นหนึ่งในบริเวณที่ถูกเข้าใจผิดและมักถูกตัดสินผิดมากที่สุดเมื่อพูดถึงความใกล้ชิดในขณะที่สื่อบางประเภทหรือบทสนทนาสมัยใหม่อาจจะบอกว่ามันเป็นเพียงอีกหนึ่งโซนกระตุ้นความรู้สึกทางเพศแต่ความจริงสำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่อายุเกินห้าสิบปีนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ที่จริงแล้วจากการวิจัยล่าสุดทวารหนักเป็นบริเวณอันดับหนึ่งที่ผู้หญิงระบุว่าไม่ต้องการให้ถูกสัมผัสและเหตุผลของพวกเธอก็ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพแต่เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจ และเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างยิ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้พูดคุยกับผู้หญิงนับไม่ถ้วนที่แบ่งปันว่าการสัมผัสใดๆที่ไม่คาดคิดหรือไม่ได้รับเชิญบริเวณนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความอยากรู้อยากอยากเห็นแต่กลับสร้างความวิตกกังวล สำหรับบางคนมันทำให้รู้สึกอึดอัดหรือน่าอายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเธอไม่ได้รับโอกาสที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนสำหรับคนอื่นๆโดยเฉพาะผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจหรือภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์ในช่วงหลังของชีวิตบริเวณนี้ได้กลายเป็นสถานที่แห่งการปกป้องไม่ใช่ความสุข ผู้หญิงคนหนึ่งวัยปลายหกสิบบอกดิฉันว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่รักสามีนะคะฉันแค่หวังว่าเขาจะถามหรือสังเกตเห็นว่าร่างกายของฉันกำลังถอยหนีแทนที่จะทึกทักเอาเองว่าฉันโอเคกับมันความซื่อสัตย์นั้นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงจำนวนมากหวังว่าพวกเธอจะสามารถแสดงออกมาได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไปทำร้ายอัตตาของคู่ของตน กุญแจสำคัญในเรื่องเนาะ นี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นคือความเคารพหากคุณไม่แน่ใจให้ถามอย่างอ่อนโยนโดยไม่กดดันและถ้าคำตอบคือไม่ก็จงเคารพสิ่งนั้นโดยไม่มีคำถามความใกล้ชิดที่แท้จริงไม่ใช่การก้าวข้ามขอบเขตแต่คือการเคารพขอบเขตและนี่คือความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น เมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยอย่างสมบูรณ์จากการสัมผัสที่ไม่พึงประสงค์เธอก็มีแนวโน้มที่จะเปิดใจในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดความไว้วางใจแบบนั้นเป็นหลักฐานของทุกสิ่งแต่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นที่ติดอยู่ในรายการจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่มีทางเดาได้ แต่ผู้หญิงหลายคนกลับแอบหวั่นใจมันเป็นส่วนของร่างกายที่เรามักจะเชื่อมโยงกับความลึกซึ้งและความผูกพันแต่สำหรับบางคนมันคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มปิดลงเราไปดูกันต่อค่ะ สอง ปากมดลูก เรื่องนี้มักจะทำให้ผู้ชายประหลาดใจอย่างสิ้นเชิงปากมดลูกมักถูกเข้าใจผิดบางครั้งถึงกับถูกทำให้ดูโรแมนติกกว่าเป็นสถานที่แห่งความสุขที่ละ ซึกซึ้งและรุนแรงแต่สำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่อายุเกินห้าสิบปีเรื่องนั้นไม่เป็นความจริงเลย ที่จริงแล้วในการศึกษาเดียวกันที่เราอ้างถึงปากมดลูกเป็นหนึ่งในบริเวณที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดที่ผู้หญิงหวังว่าคู่ของตนจะหลีกเลี่ยงระหว่างมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ปากมดลูกไม่ใช่โซนที่ยิ่งลึกยิ่งดีมันเป็นบริเวณที่บอบบางและมีการป้องกันอยู่ที่ปลายสุดของช่องคลอดและเมื่อถูกกระแทกแรงเกินไปหรือแม้กระทั่งแค่โดยไม่คาดคิดมันอาจทำให้รู้สึกอึดอัดหรือเจ็บปวดได้และสำหรับผู้หญิงที่ผ่านวัยหมดประจำเดือนมีบุตรหรือมีปัญหาทางนรีเวชความไวต่อความรู้สึกนั้นอาจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดิฉันจำผู้หญิงคนหนึ่งวัยต้นเจ็ดสิบได้เธอบอกว่าทุกครั้งที่สามีของเธอพยายามจะเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เธอจะต้องเกรงตัวไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นการคาดการณ์ถึงความรู้สึกไม่สบายที่เธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเธอ ไม่ต้องการทำร้ายความมั่นใจของเขาแต่เธอแอบหวังว่าเขาจะรู้ว่ามันไม่น่าพอใจเลย นี่คือจุดที่การรับฟังกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าการแสดงออกการเคลื่อนไหวที่ช้าลงความลึกที่ตื้นขึ้นและการตรวจสอบแม้เพียงแค่ประโยคง่ายๆอย่างแบบนี้โอเคไหมที่รัก ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลสำหรับผู้หญิงหลายคน สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ความรุนแรงที่มากขึ้น แต่เป็นการใส่ใจที่มากขึ้นหากคุณเป็นผู้ชายวัยหกสิบหรือเจ็ดสิบที่พยายามจะจุดไฟรักให้กลับมาอีกครั้งการเรียนรู้ว่าที่ไหนไม่ควรไปอาจมีพลังพอๆกับการรู้ว่าที่ไหนควรสัมผัส และเมื่อคุณเคารพขอบเขตเหล่านั้นสิ่งอื่นก็จะเปิดออกนั่นคือความปลอดภัยทางอารมณ์ความไว้วางใจและความผูกพันที่แท้จริงตอนนี้สถานที่ต่อไปอาจทำให้คุณประหลาดใจจริงๆมันเป็นจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่เคยสัมผัสโดยไม่ได้คิดอะไรแต่สำหรับผู้หญิงบางคนมันได้กลายเป็นสิ่งที่มากเกินจะทนได้ เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันเพราะการเข้าใจว่าทำไมอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าถึงการสัมผัสไปตลอดกาล สาม หัวนม เรื่องนี้อาจจะน่าแปลกใจหลายปีที่ผ่านมาเราถูกบอกว่าหัวนมเป็นหนึ่งในโซนที่เร้าอารมณ์ที่สุดในร่างกายของผู้หญิงและสำหรับผู้หญิงหลายคนมันก็เป็นเช่นนั้นจริง หาหะ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่พูดถึงโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงผู้หญิงวัย ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีขึ้นไปคือบริเวณนี้มักจะกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายมากกว่าความสุขการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือนสามารถเพิ่มความไวของเนื้อเยื่อเต้านมได้อย่างมากสิ่งที่เคยรู้สึกกระตุ้นตอนนี้อาจรู้สึกรุนแรงเกินไปหรือแม้กระทั่งเจ็บปวดเมื่อถูกสัมผัสโดยไม่ระมัดระวังหรือบอกกล่าวล่วงหน้า แต่ผู้ชายจำนวนมากกลับตรงไปยังบริเวณนี้โดยอัตโนมัติโดยคิดว่าเป็นไฟเขียวเสมอดิฉันจำผู้หญิงคนหนึ่งวัยปลายหกสิบได้เธอบอกดิฉันในช่วงเวลาเงียบๆที่คลินิกว่าฉันรักที่สามียังคงปรารถนาในตัวฉันแต่บางครั้งเขาตรงไปที่หน้าอกของฉันเลยฉันแค่หวังว่าเขาจะช้าลงแล้วถามก่อน มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งอีกครั้งไม่ใช่แค่ร่างกายความซื่อสัตย์นั้นยังคงอยู่ในใจของดิฉัน เพราะบ่อยครั้งที่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นโดยสิ้นเชิง แต่เป็นวิธีที่คุณเข้าถึงมันหัวนมมีความไวต่อความรู้สึกอย่างยิ่งและความไวนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันตามอายุยาหรือสภาวะทางอารมณ์ บางวันการสัมผัสเบาๆอาจจะรู้สึกดีแต่บางวันอาจจะรู้สึกรุนแรงเกินไปความแตกต่างนั้นไม่สามารถคาดเดาได้เสมอไปนั่นคือเหตุผลที่กุญแจสำคัญคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันการใส่ใจกับลมหายใจของเธอภาษากายของเธอหรือเพียงแค่ถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าคืนนี้แบบนี้โอเคไหม เมื่อคุณแสดงความใส่ใจเช่นนั้นคุณไม่ได้เพียงแค่สัมผัสร่างกายของเธอคุณกำลังบอกเธอว่าคุณกำลังใส่ใจว่าคุณยังคงอยากรู้อยากอยากเห็นยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับเธอแม้จะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตามความตั้งใจแบบนั้นสร้างความใกล้ชิดอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ยั่งยืนและหากคุณกำลังสงสัยว่าทั้งหมดนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไร มันมีความหมายอย่างไรสำหรับคุณในฐานะผู้ชายที่ยังคงต้องการรู้สึกใกล้ชิดเป็นที่ต้องการและผูกพัน อยู่กับดิฉันก่อนนะคะเพราะสิ่งที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันต่อไปอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองในบทต่อไปของชีวิต คำเตือนใจสำหรับผู้ชายที่ยังต้องการความผูกพัน หากคุณยังคงอยู่ที่นี่และตั้งใจฟังนั่นบอกอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับตัวคุณกับดิฉันมันบอกว่าคุณใส่ใจไม่ใช่แค่เรื่องการสัมผัสทางกายแต่เกี่ยวกับความผูกพันเกี่ยวกับความใกล้ชิดเกี่ยวกับการอยู่เคียงข้างคู่ของคุณในแบบที่ยังคงมีความหมายแม้จะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม และถ้าไม่มีใครบอกคุณเรื่องนี้มานานแล้วให้ดิฉันเป็นคนพูดเองตอนนี้เลยนะคะสิ่งนั้นสำคัญมากค่ะคุณมีความสำคัญความปรารถนาที่จะยังคงผูกพันที่จะเรียนรู้ต่อไปที่จะรักอย่างอ่อนโยนและลึกซึ้งยิ่งขึ้นตามวัยนั่นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ผู้ชายจำนวนมากในวัยหกสิบ เจ็ดสิบหรือแม้กระทั่งแปดสิบปีมาพบดิฉันและสงสัยว่าพวกเขาพลาดโอกาสไปแล้วหรือเปล่าบางทีร่างกายของพวกเขาอาจเปลี่ยนไปบางทีความใกล้ชิดอาจรู้สึกห่าง เหินมานานบางทีพวกเขาอาจกลัวว่าสิ่งที่เคยได้ผลกลับไม่ได้ผลอีกต่อไปและพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไร แต่นี่คือสิ่งที่ดิฉันบอกพวกเขาและเป็นสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกคุณตอนนี้ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะเชื่อมต่อกันอีกครั้งไม่ใช่แค่กับคู่ของคุณแต่กับส่วนหนึ่งของตัวคุณที่ยังต้องการที่จะให้ที่จะใส่ใจและที่จะสำรวจ ความผูกพันในวัยนี้ดูแตกต่างออกไปมันไม่ใช่เรื่องของการแสดงออกแต่เป็นเรื่องของการมีอยู่ตรงนั้นมันคือการทำให้คู่ของคุณรู้สึกปลอดภัยได้รับการมองเห็นและมีคุณค่าไม่ใช่แค่เพราะร่างกายของเธอแต่เพราะตัวตนทั้งหมดของเธอและเมื่อคุณนำด้วยความตั้งใจนั้นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้น เธอจะเริ่มปล่อยวางการป้องกันกำแพงจะอ่อนลงความไว้วางใจจะกลับมาและจากที่นั่นความใกล้ชิดที่แท้จริงก็สามารถเริ่มต้นได้อีกครั้ง ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าคิดว่ามันได้ผ่านพ้นคุณไปแล้วบางครั้งบทที่สำคัญที่สอ ดุของความรักไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นแต่เกิดขึ้นในช่วงปีที่เงียบสงบและมั่นคงในภายหลังตอนนี้เมื่อเราใกล้จะจบแล้วมีความคิดสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะฝากไว้กับคุณ บางสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังคำเตือนใจที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณสัมผัสพูดคุยและรักนับจากนี้ไปเรามาจบกันด้วยความคิดสุดท้ายนั้นกันค่ะ หากมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันหวังว่าคุณจะได้รับจากการสนทนานี้ก็คือความใกล้ชิดไม่ได้จางหายไปตามวัยมันเพียงแค่เปลี่ยนแปลงไปและพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นก็มาพร้อมกับคำเชิญ คำเชิญให้ช้าลงให้เรียนรู้ใหม่ให้รับฟังอย่างใกล้ชิดกว่าที่เคยเพราะสิ่งที่สำคัญตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณรู้มากแค่ไหนหรือจำอะไรได้จากอดีตสิ่งที่สำคัญคือคุณเต็มใจที่จะอยู่กับปัจจุบันมากแค่ไหนกับคนที่คุณเลือกที่จะรัก เราได้พูดคุยถึงสามแห่งที่ผู้หญิงมักจะตอบสนองมากที่สุดปากช่องคลอดบริเวณรอบรูเปิดท่อปัสสาวะและผนังช่องคลอดด้านในและวิธี ที่สถานที่เหล่านี้เมื่อได้รับการสัมผัสอย่างใส่ใจสามารถเปิดประตูสู่ความผูกพันที่คุณอาจไม่ได้สัมผัสมานานหลายปีเรายังได้สำรวจบริเวณที่ผู้หญิงมักจะหวังว่าคู่ของตนจะหลีกเลี่ยงทวารหนักปากมดลูกและในบางกรณีคือหัวนม ไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่ไว้ใจคุณแต่เพราะร่างกายของพวกเธอกำลังร้องขอสิ่งที่แตกต่างออกไปในตอนนี้บางสิ่งที่อ่อนโยนกว่าช้ากว่าและใส่ใจกว่าและบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้ของชีวิตไม่ใช่การจุดไฟรักที่เคยมีแต่เป็นการสร้างสิ่งใหม่ทั้งหมดขึ้นมาเป็นความใกล้ชิดอีกรูปแบบหนึ่ง ที่สร้างขึ้นไม่ใช่บนความเร่งรีบแต่บนความเข้าใจไม่ใช่บนความเคยชินแต่บนการค้นพบใหม่อีกครั้งดิฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ในคู่รักจำนวนมากช่วงเวลาที่คนหนึ่งเลือกที่จะรับฟังรับฟังอย่างแท้จริงและทุกอย่างก็เปลี่ยนไปมันเงียบสงบมันอ่อนโยนและมันเป็นเรื่องจริง ดังนั้นหากคุณยังคงต้องการความใกล้ชิดหากคุณยังคงปรารถนาให้เธอเอนกายเข้ามาอีกนิดวางใจคุณอย่างลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยโปรดรู้ไว้นะคะว่ามันไม่ได้เริ่มต้นที่มือของคุณแต่มันเริ่มต้นที่ความใส่ใจของคุณที่ความเต็มใจของคุณที่จะถามที่จะเรียนรู้ที่จะใส่ใจในแบบที่ไม่ได้สัมผัสแค่ร่างกายของเธอแต่สัมผัสถึงหัวใจของเธอด้วย นั่นคือการสัมผัสที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ